ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โหเจออะไรก็มีแต่น่าซื้อนะเบน ดูสิ
แอดเป็นเหมาแตงกระสอบ
โอ้
อีกถุงหนึ่งก็ได้
อ๋อ
ใส่ถุงย่าง
เขาเรียกว่าแตงอะไรนะ
3 ถุง 50
โอ้ย3 ถุง 50หิ้วไหวไหมเบน
คนหิ้วเรียกเหงื่อแตก
เห็นอะไรก็น่าซื้อ
อ๋อ
เออ3 ถุง 50นะคะ เยอะมาก
เฮีย
เนาะ
เออเฮียพ่อนามาขายให้เนาะ
โอ้ แมน
อ่ะ พอละค่ะ
อ้วนจะเอาไหมน่ะ
เอาสองถุงละหนู
เอาอยู่เหรอ เราไปกินกับอะไร
ว่า จะได้ไม่ต้องลดไงคะถ้าอีกถุงนึงคือไม่ต้องลดให้หนูเดี๋ยวเราซื้อให้
ฮะ โอเค
ช่วยแม่ค้าพ่อค้าด้วยกัน
โอ้หมูแตงงามงาม
แต่จริงๆไม่ได้เอาไปทำอะไรนะคะเราก็ไปทำเมนูนี่แหละ
เอาไหม เอาเลยลูกนะ เอาเราเอาถุงหนึ่ง
อีกถุงหนึ่งนะฮะ
นะเอาเลยเอาเลยเอาไว้ด้วยกันนะเบ๊ะอันนี้นี่ใช่ถุงนั้นแหละ
เอา
โอเคไป3 ถุง 50เลยค่ะเดี๋ยวนะ
เอา3 ถุง 50
โอเค
อ่ะ นาคือขออนุญาตไป
กะหล่ำนี่เนี่ย
ลด
นี่ค่ะมีแต่ของน่าซื้อมากๆเลยโห
หอมก็20 บาทเลยค่ะ
20 บาท20 บาท
20 บาท
20 บาทนะคะทุกคนแมน
มัดหนึ่งเอ้ย
โอเค
อ่ะ
มันรู้นะ ตอนนี้เหมาแตง โหตอนนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
20 บาทโอเค ไปกัน โอ้โหเลาะตลาดมีแต่แนวอยากซื้อเลยถ้ามาเลาะแล้วน่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าแม่ครัวตัวจริง
ถ้ามาเห็นแล้วก็อดไม่ได้ไปอ้วนเราดูพริกก็20 บาทก็มึงแน่แต่ละถุงก็20
จากซาวไหมคะ
โอ้แต่มันเดี๋ยวรอบหน้าก่อนเพราะว่า ซื้อไว้นะอันนั้นเราเป็นครึ่งกิโลนะไปอ้วน โอเค ดู อ้วน อ้วนไหวไหม กินปลาทะเล โอเค เอาเลยนะคะทุกคน เนาะมาแล้วก็ซื้อไว้ใส่ตู้เย็น ก็มีแต่แนวพอซื้อนะทุกคน ดูปลาทูเพียงละ25 บาท เลยเหรอ โอเคนี่เรามีแต่ของแบบสะออนมากนะคะหัวจักบาทค่ะเอ้ย
หัวละ25 บาทบอกค่ะ
ปลูกเอง 25เบน โอ้เฮ้ย25กับ20เฮ้ยฉันจะเอา25แต่ฉันต้องยกก่อนโอ้โหฉันต้องวางแตงก่อนนะ เราต้องวิธีซื้อกระหล่ำเราต้องยกดู หัวมันหนักนะทุกคนแต่เพื่อนก็สั่งแล้วล่ะ
บ่ได้สั่ง
เฮ้ยบ่ได้สั่งบ่โอ้ไม่ได้สั่งแห่งยกแล้วสะ <laughs> โอ้โห หนักมาก เดี๋ยวโอ้สูสีกันเลยตัวนี้ เพื่อนว่าบ่ได้สั่งเฮาจะสั่งเอาสั่งมือนี่แหละ โอ้ เอาหัวนี้ค่ะพี่ จกเงินจ่ายนะอ้วน ดูนะคะกะหล่ำ น่าซื้อมากๆ 25 บาท ลูกใหญ่ใหญ่มา ใบอะไรก็เอาเถอะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะให้ นี่ค่ะ เหมา โอเค โอเค ใส่ไป รูดซิปด้วย โอ้ย ได้แล้วนะทุกคน อ่ะ อ้วนถือได้ไหมอันนี้ โอเค ฮะ เป็นถืออันนั้นเหรอ โอเค ไป ก็ไปไหนต่อ โอเค ไป ไปอ้วน ขอโทษค่ะ เจอโดยแบบบังเอิญ พ่อเปา เที่ยวอะไรแม่อ้อม ซื้ออะไร
ว่ามาตอนไหน
อ้าว ก็จังหวะบังเอิญมาเจอกัน
ตามเลยนะ
ฮะ ใช่เหรอ โอ้ย ซื้อพ่อแล้ว
ครบหมดเลย
แมน
แล้วก็ครบทีมสี่กอเลยนะ
อันนี้คือเอาไปเก็บกันนะ มันหนัก
นู่นพอลลี่ช่างภาพ
ยังบ่ได้กลับบ่
ฮะ
เข้ามาอีกรอบสอง
แมน
จะเข้ามาอีกรอบสองบอก
แมน มันหนัก เพราะว่าเห็นแตงกวาถูกก็ซื้อแตงกวา เห็นกะหล่ำถูกก็ซื้อกะหล่ำเนี่ย หัวละ 25 บาท โอ้ โลจักบาท ไข่มดแดงบ่น่ะ
กระเทียม
ไข่มดแดงบ่
ไม่ ผักหวาน
อ๋อ
หันหน้า หันหน้า ห้อยกระเทียมนะ ไปเบิ่งแม่กระเทียมไทยได้บ่ แม่นกระเทียมอันนั้นได้
เหรอ ของตัวเนาะกระเทียมอีหยัง
แล้วค่อยซื้อนี่ละ
อ๋อ
แล้วก็สดๆ นะจ๊ะ
เออ อ่ะ พอแล้ว
โลละ 40 กว่าบาท เขาเลยเอาโล
อ๋อ กระเทียมก็เห็นซื้อหลายก็กินไม่ทันก็เหี่ยว
เอาไปห้อยไว้นี่
โอ้ย กระโตกกระจายหมดเลย เจอคนรู้จัก
ช่องใหญ่มาก
โอ้ เจอช่องใหญ่ เฮ้ย คนอย่างนำคนเอามีรู้ตัว
เขามาด้วยกันนี่แหละ
โอ้ บอก โอ้ เฮ้ย นึกว่าใครนะ ที่แท้เจ้ยของเรานี่เอง
พี่ตกใจ
ตกใจหมด นึกว่ามีใครแอบถ่าย ไป มานะคะ เจอแต่คนบ้านเดียวกันนะคะ ทุกคนวันนี้ ซื้อยังบ่พอ
เอาของมาใส่
แต่มันหนัก หิ้วเมาแตงกวาผู้
ก็ได้ว่ามาซื้อกะหล่ำบัวเดียวเลยเมือ
โอ้ย ปูไปส่งก่อนแหละ เมาแตงกวา แตงกวาถูก กะหล่ำถูก
มีงานอะไรทำไมมาซื้อเยอะจัง
ไม่มีงาน วันอยากจะกิน
อ๋อ
โอ้โห ผ้ามาหมดแล้วเนาะ ลูกชายมื้อนี้ โอ้ย มายกครัวนะทุกคน มาซื้อสิ่งนี้นะให้พ่อแทนนะคะทุกคน มาซื้ออาหารทะเลให้กุ้งน้ำจืดกินนะทุกคน โอ้ กว่าจะได้กุ้งนะ เราก็ต้องมีของล่อสักหน่อยนะ ก็มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็หัวอาหารปลาดุกด้วย แล้วก็ปลาร้าด้วยนะทุกคน กว่าจะได้เป็นกุ้งมา ไป เดี๋ยวเราไปเลาะกันต่อ อันนี้เอามาส่งไว้นะคะทุกคน แต่แอดเบนหายไปไหนแล้วไม่รู้ โอเค กลับแล้ว โอเค เดี๋ยวไปรอบสอง <laughs> มีส้มตำ มีหมูอ้วน ดูผักหวานนะคะทุกคน งามมาก ดอกนะ เป็นดอกผักหวานนะอันนี้ โอ้ กล่องละ 20 บาท พอซื้อ พอซื้อกินเนาะ อันนี้เป็นผักหวานภูเขานะทุกคน โอ้ ดูกันต่อนะทุกคน มีแต่ของน่าทาน มันเป็นมื้อมั้ง มันเป็นมื้อ มื้อได้ มื้อไม่ได้นะ โอเค ไป ไปเรา มะเขือเทศถุงละ 10 บาท เยอะมาก ดูนะคะ 10 บาท โอ้ หิ้วเซเลยนะคะ เนี่ย เออ หิ้วอีกแล้ว เบนจะหิ้วไหม ทอดสะอ่อนของอะติ อ่ะ 5 บาทนะทุกคน นี่ เบนบอกว่า โอ้ย 5 บาทก็เหลือกิน
5 บาทนี่แหละ
เอา 5 บาท 10 บาท ถ้าเอา 10 มันกินไม่ทันมันบอก ไป